สวัสดีครับ ข้อเข่าเสื่อมมีอาการสัญญาณเตือนอยู่หลายข้อ ข้อที่ดูง่ายๆก็คือท่าเดินนะครับ อันนี้จะเดินทางขาเพราะเดินปกติมันจะมันจะเจ็บนะครับ ต้องใช้สะโพกเหวี่ยงช่วยนะครับ ถ้าเดินแบบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในข้อสังเกตที่ข้อเข่าเสื่อมนะครับ แบบนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยครับไม่นานก็จะต้องเข้าคิวผ่าตัดแน่นอน นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยในภาพนี้เลยของจริงนะครับ มันจะขัด ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าสู่ข้อเข่าระยะสุดท้าย การช่วยประคับประคองเข่าในระยะนี้ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ แต่การสร้างกล้ามเนื้อทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ไปเจออยู่เพจหนึ่งครับเพจของอาจารย์ฟูจิ นะครับ ให้ใช้ขาเห็นไหมครับ ขาเราเนี่ยนะครับสลับกันอย่างเงี้ยนั่งแล้วก็ดันครับ เอาขาหน้าดันมาขาหลังขาหลังดันไปขาหน้า นับหกวิ แล้วก็สลับกันอีกข้างหนึ่งครับทำแบบเนี้ยที่แนะนำเพราะว่าทำง่ายครับอยู่ที่ไหนก็ทำได้ แล้วก็ผมทำแล้วเนี่ยได้ผลนะครับ ช่วยลดอาการขัด ฝืดเข่าได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สะดวกครับ นั่งในร้านกาแฟก็ทำได้ ผมชอบไปทานกาแฟก็ทำให้ดู ฝากไว้ครับผม